ทุกคนตอนนี้ก็มีอาหารเต็มแล้วนะนี่
เนี่ยคนไหนยังอยู่ใครเอามาคนเดียวอ่ะ
อาหารอาหาร
อ่ะของพี่เปล่ายังอยู่
อาหาร นี่ทุกคน
หนูไม่กินแล้วหนูว่าจะไล่อ่ะ
นี่อาหาร นี่ทุกคน นี่อาหารนี่ก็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 อาหารแล้วก็นี่ก็อาหารทุกคน
โอ้
เต็มไหมทุกคน เยอะไหมเยอะไหมเนี่ย
กินข้าว
เยอะไหมเยอะไหม นี่ก็อาหารเต็มเต็มเต็ม อันนี้ก็อาหาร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  ลืมเลย
กินข้าว
อันนี้เอาใหม่นะอันนี้อาหารอันนี้ก็อาหารอันนี้ก็อาหารอันนี้ก็อาหาร
กินข้าว
อันนี้ก็อาหารอันนี้ ค่ะเดิม โอเคตอนนี้ก็มี อาหารแล้วนะคะนี่อาหารอาหารอาหาร มีเยอะมาก
ให้มันเร็วนะ
อันนี้ก็อาหารเป็นผักนะครับผัก อันนี้ก็อาหารหรือข้าวเหนียวนั่นแหละ ข้าวเหนียว อันนี้ก็อาหารดอกเล่มันคือน้ำน้ำเป๊ปซี่นะคะคน เป๊ปซี่สีดำๆเนี่ยเป๊ปซี่
มีมะม่วง มีมะม่วงวางขายด้วยนะ ดีว่าเหลี่ยมกินหมูเป็นเว้ย
อืม
รู้ป่ะไม่ยอมกินเลยหมูอ่ะ
ฟีฟ่ากินกินข้าวไหม กินข้าว
อันนี้มีไข่
อืม
ไหนไข่มัน
ข้างใน
อีอย่าไม่เอาไม่เอาไข่
ไข่มันนั่นแหละอร่อย
ไหนไข่ แม่เราเอาไข่ออกมาให้หนูดูหน่อย
เนี่ย
ไข่ทำไมเล็กจัง
อืม
ไข่โคตรเล็ก
กินสิหนู
ไหน ไหน คน อิ่มแล้ว
มายายปอด เอาไหน
กิน
มานี่ อาปาก เร็ว
คน นี่เต็มเลย ตอนนี้ มีคนเพิ่มเข้ามาหลังจากโซนนั้นที่ยังไม่มีคนตอนนี้มีคนเพิ่มเข้ามาแล้ว
มา
พี่ป้าแต่แป๊บซี่ในถังไม่ควรไป
ทุกคนเราไปเอาแบบที่หน้าถังก่อนนะ นี่ นี่เรามาเอาแป๊บซี่เนี่ย ทุกวันโทรศัพท์ก่อน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้น้ำแป๊บซี่มาอีกของนึงแล้ว เฮ้ ตาลาลา ทุกคนตอนนี้เราหายแล้วอ่ะ
เอาเลยค่ะ อ่ะ
นี่
เอาเปิดที่แม่มี ติ๊กเหนียวอ่ะอาปาก
คน ทุกคน นี่ทุกคน คน อันนี้คือเราอยู่นี้ใช่ไหม คน ตอนอยู่นี้
เอาอันนั้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เอาดูมา ป้า
ทำไมมันว้าไปตรงนั้นน่ะไม่ตกใจหมดเลย
นี่ป้า
ลงใช่ไหม
เอาอาปากกินข้าว
เรา เพราะว่าเราใช้ ที่จับกล้องไง จับจ้องไง ที่จับกล้องไงที่จับจ้องไง แต่ถ้าเกิดถึงเป็นท่านแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่